สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกทุกท่านนะครับ ครับพี่น้องครับวันนี้สิพามาชม มา test เสียงครับระบบนะครับ วันนี้ได้ power มาใหม่ครับสิมา test เสียงระบบ อีก เซตหนึ่งครับ วันนี้เราได้ power มาใหม่หนึ่งตัว ยังคือเก่าครับ mix เป็นไมโครเทคสี่ช่อง ครับเครื่องปรุงครับผมก็คือเก่าครับ ปลั๊กไฟนะครับแล้วก็ไมค์ไมโครเทคโคยูโรเทคนะครับไมค์ตองหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นไมโครเทคครับสอง ครับ สองทางครับผม ตอนนี้ขอก็คือไมโครเทคคือกันครับได้ตัวมาใหม่ครับนี่ครับ ของแท้มาแล้วครับพี่น้องครับของแท้ อันนี้ ดี เอ็กซ์ บี ห้าศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เอ็ม เอส นะครับ แกะกล้องใหม่ๆครับพี่น้องครับตัวนี้ ไมโครเทคขับเสียงกลางนะครับกลางแหลมครับใช้ตัวนี้ครับไมโครเทคนะครับ เอ็ม ที สี่ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ดี นะครับ ตัวนี้ ขับเบสครับพี่น้องครับ <coughs> ครับผมพาดูด้านหลังครับ <coughs> อ่า อาจจะหนักจักน้อยครับเสล็ก ยกเอาครับตัวนี้เป็นหม้อแปลงครับตัวนี้เป็น switching ครับ เอฟ เอ ครับผม เอาระยะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตู้ครับตู้กะ ตู้เก่าเก่าตู้เก่าครับผมเป็นตู้เทอร์โบนะครับ เป็นตู้เทอร์โบ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับเป็น แม่เหล็กสองก้อนครับดอก ไอ ดี ครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์สำหรับเสียงกลางแหลมเป็น line array line array ของ ที ดี หนึ่งครับ เป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานเหมือนกันครับ คอมแหลมคอมซีซีครับ network ในตัว นะครับ ยกง่ายครับพี่น้องครับตู้ line array ยกง่ายครับ ตู้ตัวนี้น่าจะอยู่ตัวไหนเนาะผมจำไม่ได้นะครับ อันนี้ชุดสี่คูณสี่ครับ พาเบื้องด้านหลังครับ สี่คูณสี่นะครับเอากลับทางสิครับปกติตะแคนกะ มันก็ชีสเปคคอนกับลบฝนนะครับ เปลี่ยนสเปคคอนลบฝนนะครับ มาฟังนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเบิ่งครับพี่น้องครับ ว่าระบบเสียงมันจะเป็นจังไดครับ นะครับ เป็นระบบเสียง มันติดตึบบอนะครับ พาฟังระบบเสียงครับพี่น้องครับ เร่งเก๊ก เร่งเก๊กเครื่องหนึ่งนะครับนี่ เร่งเครื่องเดียวนะครับ อันนี้เร่งแค่เครื่องเดียวก็นะครับพี่น้องครับ ผมว่าเบียดมาลูกง่ายเก่าๆนะครับ เสริมทับครับพี่น้องครับเสริมทับ power ตัวขับเบียดครับ ลักษณะใกล้ๆนี่ผู้ยุ่งไม่ได้ครับพี่น้องครับ เร่งแค่เครื่องเดียวนะครับไม่ได้เร่งหลายนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปเบิ่งครับ อ่า แค่นี้ครับพี่น้องครับ นี่ ป๊าดกับ เหลืออีกสอง channel นะครับตัวนี้เหลืออีกสอง channel ครับผม เหลือๆเลยครับเดี๋ยวใส่ว่าจะใส่กับมอนิเตอร์ก็ได้ครับผม นะครับ วันนี้ลอง test เสียงเบิ่งครับพี่น้องครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องนะครับทาง YouTube ด้วยนะครับช่องเบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอพี่น้องครับฝากนำเด้อ ครับพอนี้คลิปหน้าเดี๋ยวผมพามาเบิ่งใหม่ครับเป็นการ test เสียงครับก็ของเขาดีเลยครับสุดยอดครับ power ครับขอบคุณมากครับ